อยู่ใกล้ก็จะเมาอยู่เลย แค่นี้ก็ แหง
ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ใกล้ก็เมาไม่ใกล้ก็เมา
เราพามาชมนะครับ ช่างกำลังทำงาน นะครับเก็บรายละเอียดองค์ปู่ท่านนะครับ กลางวันไม่ว่างว่างช่วงเย็นนะครับถือโอกาสเก็บภาพช่วงเย็นแล้วกัน ยังพอมีแสงเนาะประมาณหกโมง นะครับ แสงก็ วันนี้อากาศถือว่าร้อนมากกลางวันนะครับแต่เราติดทำงานอยู่ ไม่มีโอกาสมาถ่ายวิดีโอ นะครับเพราะว่าทำห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ กะว่าวันงานแล้วท่านที่มาร่วมงานก็น่าจะมีห้องน้ำใช้นะครับใกล้ๆองค์ปู่นะครับช่วงกลางคืนเดินเข้าไปห้องน้ำข้างในก็ จะลำบากนิดนึงนะครับ เราก็เลยถือทำถือโอกาสตรงนี้ทำห้องน้ำนะครับไว้ต้อนรับท่านนะครับ ห้องมีสุข นะครับท่านใดเป็นทุกข์มาที่นี่จะมีสุขนะครับ ถือโอกาสนะครับ เก็บภาพ นะครับ องค์ปู่ไว้ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ดูรอบๆตรงนี้นะครับช่างกำลังเก็บรายละเอียด อากาศ เราก็พอมีเวลาว่างในช่วง โพลเพลพอดีนะครับ
ปูนหมดแล้ว
แสงก็ใกล้จะหมด นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับองค์ปู่ อ่า อยู่ใกล้กันนะครับ กลางวันแดดร้อนนะครับร้อนมากๆวันนี้ร้อนจริงๆนะครับ อ่าไม่ว่าช่างทำห้องน้ำหรือช่าง อ่ามาเก็บรายละเอียดองค์ปู่นะครับ ก็ร้อนกันทุกท่านนะครับ ใกล้จะสวยแล้วครับใกล้จะสวยแล้ว ทำไปทีละนิดสักวันก็สำเร็จนะครับ อขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอบคุณทรัพย์ปัจจัยจากลูกศิษย์ลูกหา นะครับที่ร่วมกัน ร่วมกันสร้างองค์ปู่มานะครับกว่าจะสำเร็จ ด้วยความยากลำบากแต่ทุกท่านก็ ยังร่วมด้วยช่วยกันมานะครับ เอาบุญเอาบารมีร่วมกันนะครับ ด้วยความเชื่อมั่นความศรัทธานะครับศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับสร้างองค์ปู่เรา นะครับทีละเล็กทีละน้อยตามทรัพย์ปัจจัยที่เรามี อ่าก็สำเร็จได้นะครับ อ่าให้ดูความสวยงามนะครับ งานศิลป์ ของช่างหลุยนะครับช่างหลุยอุตส่าห์สละเวลาเดินทางมาจากอ่างทองนะครับ ฝีมือสวยงามมากนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะสร้างองค์พ่อปู่พญานาคหรือไม่ว่าจะเป็นปู่ยักษ์ปู่พญานาคงานปั้นงานปูนนะครับงานทุกอย่าง ติดต่อได้นะครับที่ช่างหลุยนะครับหรือติดต่อผ่านมาได้นะครับ งานสวยๆงามๆนะครับ งานศิลปะงานฝีมือ นะครับ ให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับ ละเอียดเกี่ยวกับองค์ปู่ นะครับกว่าจะได้มาด้วยความยากลำบาก องค์ปู่ปัญจะนาคานาคราชนะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเทพทานนะครับตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ อากาศฝั่งโน้นที่ตะวันตกนะครับก็กำลังมืดๆนะครับ เราถือโอกาสตรงนี้เก็บภาพ พอที่จะเก็บได้ในช่วงเวลาว่างนะครับกลางวันทำงานกันเนาะ แดดร้อน ก็ช่วยกันทำนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ